สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ชื่อสิริพิมมาเฉลิมเลิศวงศ์ชื่อเล่นชื่อฝนนะคะ ผู้เปิดโอกาส พันเอ็ม Inthron Channel นะคะ ก็ตัวเองก็คือเรียนจบปริญญาตรีสาขาการจัดการของม.รามคำแหงนะคะ การจัดการและก็บริหารธุรกิจค่ะ ก็มารู้จักธุรกิจซูเลียนได้ยังไง จริงๆตัวเองก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว เป็นผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ส่งให้กับแคตตาล็อกทั่วไปนะคะ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็ส่งให้กับแคตตาล็อกทั่วไป แต่ว่า คือมามารู้จักซูเลียนได้ไง ก็คือ เปิดใจด้วยสินค้าซูเลียนนะคะ นี่ก็ได้ คือปกติเนี่ยทำงานมันจะ มันจะแบบ ใช้สมองเยอะแล้วก็วิธีต้องการวางแผนการตลาด มันทำให้แบบ เครียดแล้วก็เพลียค่ะ ก็คือมารู้จักสินค้าตัวบียางเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่อง ทั้ง ทำให้เราหลับลึก แล้วก็ ทำให้ไม่เพลีย ตอนเช้าก็คือมันจะดีท็อกเอาของเสียออกอะค่ะ ค่ะ ก็คือ สมมติเราทานทานอะไรอาหารที่มันจะไม่ค่อยสะอาดเข้าไป ไขมันหรือว่า พวกแป้งมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไปสะสมมากไป มันก็ทำให้เรา สุขภาพไม่ดี หรือว่าเป็นไขมันในเลือด หรือว่าทำให้เราอ้วน ทำให้เป็นโรคหลายๆอย่างค่ะ ถ้าทานไขมันมากไป ทานพวก คือเนื้อที่แบบปิ้งๆย่างๆมากไป มันก็ อาจเป็นมะเร็งได้นะคะ ก็คือมาเจอตัวนี้ค่ะ ตอนแรกก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะช่วยอะไรมากมาย แต่ว่าที่ทานไปอ่ะก็คือ มันช่วยทำให้เราหลับลึก ตื่นเช้ามามันก็จะไม่เพลียค่ะ ก็เลยชอบ คือตอนเช้า ตอนเช้านะคะก็จะทานสีเหลือง กลางวันก็จะสีเขียว ก่อนนอน ก่อนนอนเราทานตัวนี้ มันทำให้เราหลับลึกมากค่ะ ถึงแม้ว่านอนแค่ สี่ห้า ชั่วโมง ตื่นเช้ามาก็ไม่เพลียนะคะ ทำให้เราแบบหลับอิ่มอะค่ะ ก็คือเปิดใจสินค้าซูเลียนก็คือบีอย่างนะคะ คือตัวบียางเนี้ย มัน แค่แค่ทานแค่นี้ก็ครบสุดแล้วค่ะไม่ว่าจะ ดีท็อก ดีท็อกเอาของเสียออก สุดกลางวันก็ทำให้ฟื้นฟูทำให้เรากระปรี้กระเปร่าเวลาระหว่างวันเวลาทานข้าวเสร็จมันจะทำให้เราเพลียนะคะแล้วก็ทำให้เวลาทานข้าวเสร็จมันจะง่วงอะ <laughs> คือถ้าทานบียางตัวนี้เข้าไปมันทำให้แบบฟื้นฟูแล้วมันกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ระหว่างทำงานมันก็จะทำให้แบบสดชื่นนะคะแล้วก็ก่อนนอนก็คือทานซองสีแดง ทานไปหลับลึกมากเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ ระบบประสาทหลับลึกตื่นเช้ามาสมองเราก็จะใส ใสแล้วก็เวลาเราทำงานน่ะ การวางแผนหรือว่าการทำทำงานมันก็ทำให้เราดีขึ้นนะคะค่ะก็คือเปิดตัวสินค้าตัวบียงนะคะคือ มันเหมือนหมออะค่ะ คือถ้าเป็น คนที่เป็นมะเร็งขั้นแรกนะคะถ้ายังไม่ไม่เยอะอะค่ะทานตัวนี้ จะช่วยนะคะมันจะไปยับยั้งตัว มะเร็ง ที่แบบกำลังเป็นนิดๆน่ะมันจะช่วยแบบล้างเอา ไขมันออกดีท็อกออกแล้วมันช่วยฟื้นฟูทำให้เซลล์แข็งแรงขึ้นถ้าคนขั้นแรกทานตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ก็เคยเคยมีแบบลูกค้าเป็นทานไป ก็คือเซลล์มะเร็งมันจะ ลดลงอ่ะแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะแล้วก็จะมีสินค้าอีกตัว ตัวนี้นะคะ วิตามินซีนะคะ เพราะว่าวิตามินซีเนี้ย จะช่วยเรื่อง กระดูกฟัน แล้วก็ เอ็นแล้วก็ เนื้อแบบเนื้อเยื่อของเราอะค่ะตัวนี้คือทานไปอะ เรื่องหวัด ช่วงนี้ยิ่งเป็นไข้หวัดเนาะ ไข้หวัดเนี่ยถ้าเราทานวิตามินซีไปอะมันจะช่วยฟื้นฟู ป้องกัน เรื่องไวรัสต่างๆอะค่ะคือถ้าทำให้เราแบบหลอดเลือดของเราแข็งแรงขึ้น ทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วมันก็จะช่วยแบบ แข็งแรงมันก็ป้องกันไวรัสต่างๆได้นะคะช่วงแรกๆที่โควิดเข้ามาเนี่ยสินค้าวิตามินซีขาดตลาดนะคะ คือคนแบบสต็อกไว้เยอะเพราะว่าวิตามินซีตัวนี้ ทานเข้าไปมันจะช่วยแบบป้องกันเรื่องหวัดอะสมมติว่าเด็กเป็นหวัด ให้เขาทานวิตามินซีนะคะ ก็ช่วยได้นะคะตัวนี้อีกอย่างมันจะช่วยเรื่องคนที่เป็นสิว ผิวหน้าไม่ค่อยผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัววิตามินซีเนี่ย ทานเข้าไปมันจะไปชะล้างพวกหลอดเลือดไขมันในเลือดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เลือดของเราสะอาดขึ้นก็ทำให้ผิวของเราขาวขึ้นนะคะคนที่เป็นสิวเนาะ แล้วก็ ก็มีสินค้า ตัว อันนี้อีกตัวนะคะ นมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองก็ มันจะช่วยเรื่อง บำรุงสมอง ถ้าเราไม่อยากทานบีอย่างนะคะตัว ตัวรอยัลมิกนี่ก็คือบำรุงสมองนะคะตัวนี้มันจะมีวิตามิน อี กับ วิตามิน บี นะคะเวลาทานไปอ่ะ ผู้ใหญ่ที่เป็นโรคเบาหวาน หรือว่าเด็กที่ ทานนมบุตรแม่ไม่ได้ ตัวนี้จะทดแทน เอาไปให้แบบให้เด็กทานได้อะค่ะอีกอย่างมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะทานแล้วมันทำให้ สมอง บำรุงสมองด้วยตัวนี้นะคะก็มีสินค้าหลายๆตัวเพราะตัวเองก็คือใช้ทุกตัวแล้วอะ ก็คือ ประทับใจทุกตัวคือมาเปิดตัวเปิด ที่แบบมาทำซูเลียนนี่คือเปิดเปิดใจเพราะสินค้านะคะ คือจริงๆอ่ะตัวเองก็แบบมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก็เลยแรกๆก็ไม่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 เท่าไหร่ก็ไม่ไม่มีเวลาต้องมาทำอะไรแต่ว่ามาทำแล้วรู้สึก สินค้ามันมันเปิดใจ แล้วก็ ทำตลาดได้คือเราเน้นสุขภาพอะค่ะ สมมติว่าเรารวยแค่ไหนถ้าสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะถ้ารวยเป็นร้อยล้านแล้วไปนอนแบบในโรงพยาบาลมันก็ ไม่เอานะคะมันไม่ได้ใช้เงินก็ไม่เอาอะค่ะเอาสุขภาพไว้ก่อนนะคะก็คือตัวเองก็ใช้ทุกตัวเลยไม่ว่าไอโรสาม ไอโรเจ็ด กาแฟ เพราะว่าใช้ทั้งหมดแล้วอะค่ะตัวนี้ก็คือ อันนี้ก็ชอบนะคะ ตัวแปะเท้าคือเวลาคนแบบทำงานนั่งนานทำให้ปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่าเท้าบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปะก่อนนอนนะคะ หรือว่าปวดเมื่อยตามร่างกายอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำชาหรือว่าปวดเมื่อยถ้าใช้ตัวนี้แปะฝ่าเท้า ถ้ายังไม่เคยแปะนะคะ มันจะดูดเอาพวกความร้อนในร่างกายของเราเนี่ยออกเยอะมากน้ำมันจะแบบ ออกเยอะเหนียวเหนียวอะแต่ว่าถ้าเราแปะไปสักทุกวันทุกวันทุกวันสักอาทิตย์หนึ่งนะคะจากที่น้ำออกจาก ถ้าไอ้ที่มันเหนียวเหนียวอะมันก็จะไม่มีนะคะเพราะว่าความร้อนของเรามันออกไปออกไปตัวเราก็จะเบาขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เราเมื่อยอะค่ะตัวนี้สำหรับคนที่ไอตัวแปะเท้านะคนที่แบบปวดเมื่อยหรือว่าไม่สบายนะคะตัวนี้ก็จะดีแต่จริงๆอะสินค้าซูเลียมันก็ ก็ดีทุกตัวค่ะเพราะว่าตัวเองก็ใช้หมดไม่ว่าเครื่องกรองน้ำบียาง หรือนมถั่วเหลืองใช้ทั้งทั้งหมดแล้วอะค่ะเพราะว่า เปิดใจด้วยสินค้าก็ใช้หมดแล้วอะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองทานลองนี่ดูนะคะถ้าไม่ดีจริงๆท่านประธานคงไม่นำเข้าสินค้าที่แบบเพื่อสุขภาพอะทุกวันนี้ก็คือเน้นสุขภาพนะคะคือถ้าสมมติว่าเรารวยสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะค่ะถ้ามีเงินเป็นร้อยล้านแล้วก็ไปนอนอยู่บนเตียงก็ไม่เอานะ <laughs> ก็อยากจะให้ทุกท่านมาดูแลสุขภาพกันนะคะก็ ก็อยากจะมาแชร์ประมาณนี้นะคะ ก็จะแชร์เรื่อง การตลาดอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวนี้คือ เราทำได้ทั้ง ออนไลน์และออฟไลน์นะคะแต่ว่าตอนนี้ ที่บริษัทเนี่ย เมื่อก่อนจะเน้นออฟไลน์เหมือนกันไปหาลูกค้า ไปแบบเปิดบูธไป knock door ไปแบบ คือแบบ ต้องออกแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วอะค่ะเราต้องปรับ คือเราอยู่บ้านไม่มีหน้าร้านเราก็เปิดได้ตัวเราก็คือ เป็นออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะสร้างตัวตนจาก Facebook จาก ไลน์ จาก ไอ จี เราไม่ใช่เอามาเล่นๆแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เอามาแบบไร้สาระเราไม่เอาคือ เวลาเราเป็นเงินเป็นทองนะคะคือเวลา สิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือเวลานะคะเพราะมันไหลไปเลยเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะ แพงมากก็ แพงมากที่สุดก็คือเวลานะคะก็คือ เราต้องเอาเวลาให้คุ้มค่าค่ะ คือสร้างการตลาดออนไลน์ก็คือ เอ่อเช่น Facebook จากที่เราเล่นแบบ ไร้สาระไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะปรับ ปรับให้แบบให้ลุกอะจากที่แบบใส่เสื้อยืดก็มาเปลี่ยนเป็นสูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายให้มันแบบ ชัดเจนแล้วก็ Facebook อะให้เห็นหน้าเราชัดๆนะคะคนคือปกติคนจะมองแบบลุก ลุกก็คือแบบเห็นหน้ามองหน้าเราก่อนเนาะไม่ว่าจะไปที่ไหนต้องเห็นหน้าชัดๆแล้วในชื่อใน Facebook อะก็คือต้องเป็นชื่อนามสกุลจริงไม่เอาหรอกหรอกไม่เอาเล่นๆนะคะชื่อเล่นๆเราก็ไม่เอาต้องเอาแบบชื่อชัดเจนนามสกุลจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนที่ จะติดตามเราจริงๆอ่ะเขาจะเข้ามาดูประวัติ ประวัติเราหรือว่าโปรไฟล์ที่เราทำไปค่ะ ตอนนี้ เราเราไม่ใช่ออฟไลน์อย่างเดียวเนาะเปลี่ยนทั้งออนไลน์ ไทม์ไลน์ ไลน์ ไอ จี Facebook ตอนนี้มันมี TikTok TikTok เข้ามาอีกตอนนี้กำลัง TikTok ยิ่งดังเลยอะค่ะคือ TikTok เนี่ย คนทั่วโลกเล่นนะคะ จริงๆเพิ่งเปิดเพิ่งเล่นมา ยังไม่ถึงเดือนเลยมีคนติดตาม ห้าพัน กว่าคนเลยก็บอกอุ้ยไวกว่า Facebook อีกนะ TikTok อะ TikTok คือทั่วโลกนะคะ ลองลองไปลองไปสมัครดูนะคะคือถ้าสมมติว่าเราจะขายสินค้า เราก็จะถ่ายรูปสินค้าเยอะๆเอาถ่ายเอาสินค้าถ่ายกับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เอาเลือกเพลงอะ เลือกเพลงที่ในบน TikTok ที่เขาให้มาค่ะเราก็เอาไปใส่ เพลงเข้าไป คนชอบเขาก็จะมากดไลค์กดไลค์กดไลค์คือถ้าคนเห็นบ่อยๆอันนั้นมันก็คือตลาดอันนึงนะคะก็คือ ก็เหมือนเราโฆษณาค่ะเวลาทีวีอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจขายนะคะแต่ว่าเราดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเห็นซ้ำๆวันหนึ่งเราก็ต้องซื้อเหมือนกันแต่สินค้าเราก็เหมือนกันเนาะ เราชอบอันไหนก็เราก็ ถ่ายคู่อันนั้น ถ่ายตัวเองแล้วก็ถ่ายคู่สินค้า อาจจะลง Facebook ไทม์ไลน์ TikTok ได้หมดอะค่ะอันนี้คือการตลาดคือไม่ไม่ใช่ว่าขายจ้งๆนะคะขายเหมือนโฆษณา เราเห็นโฆษณาไหมเขาจะพูดแบบไม่ใช่ขายจ้งๆประมาณนี้ก็จะมาแชร์ให้ประมาณนี้นะคะก็อยากให้ทุกคน ลองไปปรับดูแล้วก็ ออนไลน์ตอนนี้มัน มัน มันบุกอะ เราต้องปรับนะคะก็อยากจะให้ทุกคนลองไป ทำดูนะคะก็มาแชร์ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอเชิญคุณ เดี๋ยวนะคะ ธนกฤต จงหามาแชร์เกี่ยวกับสินค้าค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนงกฎจงหารหรือชื่อเล่นปีเตอร์ สมัยก่อนก็ ทำแรกๆปีสี่เจ็ดใช่ไหมคราวนี้ ก่อนจะทำก็คือเพื่อนผมอ่ะมันมาแนะนำหลายรอบมากไอ้นี่ตื้อเป็นสิบสิบรอบผมก็ไม่สน อยู่ดีๆแม่ผมไม่สบาย <laughs> แม่ผมบอกว่า เฮ้ย ฝากดูแลไอ้คน ฝากญาติพี่น้องอ่ะดูแลไอ้คนมันไม่เต็มบาทหน่อยว่างั้น <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตายแล้วไม่มีใครดูแลมันว่างั้น ผมก็แม่ฝากแล้วเหรอเนี่ยแม่จะตายแล้วเหรอถามแม่ <laughs> โทรศัพท์มาแม่บอกว่าไม่เป็นไรลูกแม่อยู่แม่อยู่ได้แค่ไหนก็อยู่ ก็เลยเพื่อนเฮ้ยที่มึงแนะนำมันคืออะไรบอกกาแฟโสม มันดียังไงดีไม่ดีไม่สนอ่ะเอาให้แม่ก่อนนะครับก็เอามา แล้วผมก็กิน ตอนแรกผมก็เป็นลิสดวงมาขึ้นตึกห้าชั้นนี่ พักทุกชั้นอ่ะ หน้าเหลืองหน้าเหลืองหมดเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ลิสดวงมันเป็นนะเนี่ย ลำไส้อักเสบเขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยผมเป็นทหารใช่ไหมเขาให้ ทหารเนี่ยเขาให้รับประทานอาหารเนี่ยตามสบายเลยให้หนึ่งชั่วโมงครับผม อ่า เชิญรับประทานตกขัดฉากใช่ไหมเชิญรับประทานให้หนึ่งเวลาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงมัน อย่ายกช้อนไม่ถึงปากเลยหมดเวลา บอกเอ้าคิดในใจหนึ่งชั่วโมงหาเลยวะ <laughs> หนึ่งชั่วโมงหาอะไรอ๋อนาฬิกาเสียเขาว่าไง <laughs> เอาอีกแล้วมุดโต๊ะเอามุดแล้วก็พอวันนั้นโดนแล้ววิ่งทั้งวันไม่ได้กินข้าวหิวเป็นลมแล้วเป็นลมอีกวันหลังมา วันนั้นเจอไอ้ ต้มยำไก่แล้วตัดเป็นท่อนท่อนท่อนใช่ป่ะ ก็บอกว่าพอเชิญรับประทานกันนั่นใส่ปุ๊บกลืนตึกใส่ปุ๊บกลืนตึก ไก่มันมีกระดูกโผล่อะ แล้วเวลาเราถ่ายมันบาดลำไส้เราออกมาโอ้เลือดเต็มเลย แล้วก็เราก็เป็นมาแต่นั้นมาเลยคราวนี้ก็ น่าจะเริ่มเป็นมะเร็งภายในแล้วล่ะ แม่ก็ให้แม่ใช่ป่ะ ก่อนจะส่งให้แม่กินเองก่อนเพราะไม่เชื่อ กาแฟบ้าอะไรมันจะดีขนาดนั้น ฟังไปฟังมาฟังเงี้ยก็บอกกาแฟแก้นู่นแก้นี่ แล้วมันจะมีโรงพยาบาลไว้ทำไมวะ <laughs> มันจะมีโรงพยาบาลไว้ทำไมเหมือนกัน คราวนี้ผมเวลาผมออกขายผมก็เจอคำนี้เหมือนกัน อย่าโกรธนะครับ ถ้าโกรธเราแพ้เลย ถ้าเรามีอารมณ์เมื่อไหร่เราแพ้ลูกค้าทันทีเลยถ้าลูกค้าบอกถ้าดีขนาดนั้นแล้วจะมีโรงพยาบาลไว้ทำไมอ๋อโรงพยาบาลสร้างก่อน พูดแค่นี้พอ อันนี้มาทีหลังครับ อ่ะระหว่าง เรามีชีวิตอยู่ทุกคนนะกาแฟพวกนี้หรือสินค้าพวกนี้ไม่ได้ห้ามความตายครับแต่ระหว่างวันที่เราเกิดถึงวันตายอยู่อย่างทรมาน หรือจะอยู่อย่างสบาย
อ๋อ
<laughs> จะเอาไหนเพราะว่าแม่ผมเห็นแม่ผมสบายตั้งแต่ผมให้ ปีสี่เจ็ดผมให้แม่ผมกินมายันทุกวันนี้ท่านยังทำนาได้อายุเจ็ดสิบ คือท่านตายคืนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอัมพฤกษ์ อัมพฤกษ์อัมพาตนอนเสื่อ โรคหัวใจใครทะเลาะกันไม่ได้ครับช็อกช็อกสลบเลยนะ ข้างบ้าน โวกป้าว่าแม่งักงักงักเลย หาม <laughs> หามเข้าโรงพยาบาลแล้วแบบอ๋อเหรอแม่กินกาแฟยังผ่านไปสองวันเนี่ยผมส่งไป ไม่กินหรอกหมอห้าม
อืม
ผ่านไปอีกสี่ห้าวันอาทิตย์หนึ่งฮัลโหลแม่กินกาแฟยัง ไม่กินหรอกหมอห้ามห้ามกินกาแฟเป็นโรคหัวใจ ตายแล้วแม่ถ้าไม่กินเราก็กินไปเรื่อยใช่ไหมเรากินไปเรื่อยเราก็ดีเออสุขภาพเราจากขับถ่ายเออลืมบอก พอผมกินซองแรก คือเพื่อนเอามาชงบอกว่าเนี่ย แม่มึงหายแน่ๆแม่มึงหายแน่ๆมันงั้น กูต้องลองก่อน กินปั๊บผมกินยังไม่หมดแก้วเลยนะร้อนท้องวาบร้อนแต่ลำคอเพราะว่าบาดแผลผมแต่ลำคอลงไปผมกินกระดูกกระดูกไก่สมัยเป็นทหารนะ วาบลงไปถึงท้องแป๊บเดียวปวดท้องเลยวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วผมปกติผมถ่ายออกทีละนิดทีละนิดก้อนเล็กๆพอไปถึงห้องน้ำนั่งพุ่งออกมาเลย มันเหมือนตมอ่ะกลิ่นไม่ใช่ไม่ใช่อุจจาระครับกลิ่นแบบตมอ่ะที่ตมมันหมักหมมมานานอ่ะอยู่ในลำไส้เราอ่ะ
อืม
มันดีท็อกออกโอ้มันดีขนาดนี้เหรอวะอ้าวมันดีขนาดนี้แม่กูหายแน่ๆฮัลโหลแม่
อืม
กินแม่กิน แม่ไม่กินแม่ก็ตายนะ แม่ก็ <laughs> ไม่กินแม่ก็ตายนะอ้าว กินแม่ก็ตายเหมือนกันถ้าแม่ตายเพราะแม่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 ลองดูถ้าแม่กินแล้วแม่ก็ตายก็ก็ตายไปขึ้นสะดวกดีแต่แม่ไม่กินแม่ก็ทรมานอย่างเงี้ย กินให้มันตายไปเลย แม่ก็บอกกูไม่กินหรอกไอ้ห่ามึงอยากกูตายไง <laughs> เสร็จแล้วเพื่อนเพื่อนก็เพื่อนผมก็คือคนที่แนะนำก็คือบ้านติดกับผมนั่นแหละรู้จักแม่ผมอย่างดีเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วก็มาแนะนำกาแฟโสมเนี่ย บอกเฮ้ยคุยกับแม่กูหน่อยนี่ฮัลโหล ยาย ยายถ้าตายผมรับผิดชอบเองผมก็มองหน้ามันจะรับผิดชอบค่าศพอย่างเดียวแล้วมั้ง <laughs> ใจ ผมว่าเอ้าหาเนี่ยพูดอย่างนี้ยังไง แม่ผมกินเฉยอะไม่เชื่อผมจะเชื่อแม่เพื่อนผมอะ บอกว่าถ้าตายแล้วรับผิดชอบแม่ผมกูขอกินครึ่งหนึ่งก่อนนะแกว่า <laughs> แกก็ฉีกซองเพครึ่งเดียว แล้วก็ก็ฉี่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 แล้วก็หัวเข่าแกบวมนะ บวมเป็นลูกโป่งอ่ะเป็นน้ำอ่ะลูกโป่งสองข้างอ่ะเดินไม่ได้แล้วมันก็แฟบแฟบแฟบลงมาแล้วก็แรกๆผิวก็ดำก่อน ผิวก็ดำค้ำหน้าเหี่ยวลงไปจากคนอ้วนนะ ผอมแล้วก็ดำเขียวเหมือนซักศพอ่ะ แล้วก็ผ่านไปเดือนหนึ่งฮัลโหล แม่เป็นไงมั่งเออกูเดินได้แล้วกลับมาทำงานแล้วไง ผ่านไปปีหนึ่งแม่ผมส่งตลอด ผมส่งให้แกกินเป็นสิบสิบปีผมไม่ยอมหยุดแม่จะกูไม่กินแล้วไม่กินไม่ได้ <laughs> ส่งอย่างเดียวผมส่งทุกเดือนทุกเดือนแต่แต่ก่อนมันเป็นกล่องกระดาษนะกาแฟโสมเป็นกล่องกระดาษสิบสองซองแรกๆคือสองซอง พอเขามาเปลี่ยนตัวนี้ผมคิดในใจมันจะเหมือนเดิมไหมว่ามันจะดีเท่าเดิมหรือเปล่าวะ <laughs> กลัวแม่ไม่ดีขึ้น แล้วทุกวันนี้แม่ก็พอกาแฟหมดเนี่ยแกโทรยิกๆเลย อ้ากูปวดหัวเข่าอีกแล้วแกบอก <laughs> ยังส่งทุกวัน ขนาดผมไปบวชผมบวชนะบวชหกพรรษาเนี่ย ที่ที่ผมที่ผมหยุดไปพอผมไปบวช ตอนนั้นผมขึ้นน่าจะ เอส อี จะขึ้น เอส เอ็ม แล้วมั้งเพราะว่าสายงานผมเป็นร้อยแล้ว ผมก็บอกอยู่ๆมัน มันอยากจะบวชเฉยๆมีคนเอาเงินให้เป็นล้านยังไม่เอาเลย เอาให้ยืมสิบล้านไม่เอาครับจะบวช มึงไม่เอาจริงไม่เอาครับเพราะว่าเคยสัญญากับแม่ไว้ว่าจะบวช ก็เลยไปบวช บวชกลับมานี่งงเลยเพื่อนฝูงหายหมดเลย ก็เนี่ยมาเจออาจารย์ อันนี้ upline ผมอาจารย์ Inthron Channel เออลืมแนะนำอาจารย์ <laughs> อาจารย์ อาจารย์อาจารย์แกบอกว่าอ้าวเป็นไงสบายดีเหรอเจอตรงสบายดีครับ เอาวันนี้เจอกันนานตั้งแต่ดินแดงนะแกบอกครับผมก็ เอาไงวะทำหรือไม่ทำแกก็บอกมาเฮ้อะมาเฮ้อะไปสำนักงานใหญ่บ้านเราแกบอก บ้านเราบ้านเราเรางงบ้านเรายังไงว่าไม่ได้สร้างสักบาทเลย <laughs> ไปถึงนู่นเลย อ่ะสุดท้ายสรุปนะครับ กาแฟโสมเนี่ย ถ้าใครได้กินแล้วรู้ว่าดีนะครับ ถ้าถ้าถ้าคุณมีลูกทีมนะคุณอย่าเลิกแล้วลูกทีมคุณที่กินเนี่ยแม้แต่คนที่ คนที่ไม่ใช่ลูกทีมอ่ะคุณก็ไปขายได้เขาไม่เลิกกินหรอก ขนาดแม่ upline ผมอ่ะเป็นระดับใหญ่แล้วนะ ไม่พูดชื่อ แล้วท่านเลิก ไปทำธุรกิจตัวอื่น ผมก็ท่านก็ลากผมไปด้วย ผมไปถึงกาแฟสมตังอยู่ข้าง <laughs> ผม พี่จะให้ผมทำอะไร อ่านี่ไงไอ้สมเกาหลีตังก๋วยจั๊บอะไรเงี้ยผมก็มอง จะทำดีไหมเนี่ย ขนาดกินยังกินตัวเดิมแล้วมันชวนทำตัวนี้ <laughs> สอง <laughs> กลับสู่เรียนดีกว่าเงี้ยเลยกลับมา อ่าสุดท้ายขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณก็จริงๆตัวเองก็คือไปศึกษามาหลายบริษัทเหมือนกันนะคะ ก็คือเราก็อยากจะรู้ว่าแต่ละบริษัทเป็นอะไรบ้าง เราก็ไปไม่ว่า ขาย สองอะไรอะออนไลน์ออฟไลน์สองขาสามขานู่นนี่เราก็ไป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 มาหลายหลายบริษัท แต่ละที่มันจะไม่อบอุ่นเหมือนzhulianนะคะ คือเขาจะ ตัวใครตัวมัน ทีมใครทีมมัน ลูกทีมใครลูกทีมมัน มีความรู้ก็ไม่เคยแชร์อะไรให้กันเลย คือคนที่เก่งอย่างนี้ก็ เขาก็จะไปจัดงานของเขาเอง ทางนี้เก่งก็ไปจัดงานของเขาเอง คือมันไม่สามัคคีอะค่ะ มันจะไม่ไม่ไม่อบอุ่นเหมือนzhulianนะคะ zhulianนี่คือ มันจะเป็น คือท่านประธานเนี่ยก็เหมือนพ่อพ่อใหญ่ของเราเนาะ ท่านก็จะรักทุกคน แล้วอีกอย่าง อาร์ ซี เอ็ม ทุกคนก็คือจะรักทุกท่านเหมือนกัน ไม่ว่าท่านจะอยู่ทีมไหน นู่นนี่นั่นอยู่ทีมไหนก็คือช่วยกันหมด แต่ว่าเครือข่ายอื่นมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าไปมาเยอะเหมือนกันไปศึกษามาหลายๆบริษัท แต่ก็ คิดไปคิดมาที่นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะอบอุ่นที่สุดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ